สวัสดีครับ พบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับ วันนี้ก็พากินข้าวยามดึกกันอีกแล้วนะครับ ก็ไปได้กะเพรา ห่ออันนี้เป็นกะเพราห่อละยี่สิบบาทนะครับ ได้มาสามห่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะครับ วันนี้ แฟนยังไม่กลับนะครับ รีบกินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะครับ มาครับพี่ๆน้องๆกินข้าวกันนะครับ ไงสหรัฐตาใกล้เชียร์ไปเนี่ยก่อนนะ อันนี้ก็ได้เป็นกะเพราหมูมาสองนะครับ แล้วก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวกับแกะให้ดูดีกว่านะครับ อันนี้ก็กะเพราหมูเหมือนกันนะครับ เนี่ย ไก่ไก่ผัดกระเทียมเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ แกะกินกันเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตเทเลยนะครับ โอ้ แต่กินกะเพราก่อนนะครับสองสองสองซองนะครับ <laughs> กินกะเพราก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงไม่แน่ใจว่า จะกินหมดไหมนะครับ อันนี้ไก่ไก่ผัดอะไรสักอย่างนึงนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้ากินอันนี้หมดแล้วก็ไม่อิ่มเดี๋ยวก็จะเติมอีกนะครับ อันนี้ก็ไปได้น้ำซุปจากร้านคุณลุงมานะครับ ไปขอซื้อคุณลุงมานะครับ กลัวติดคอนะครับ <laughs> อ่าก่อนวันนี้ก็กินมือเหมือนเดิมก่อนกินก็ล้างมือทุกครั้งนะครับ อืมกะเพรา 20 บาท อืม รสชาติดีครับ แล้วก็ข้าวเขาก็นิ่มด้วยนะครับ อืม สองห่อนี้เท่ากับครับกินข้าวปกติเลยนะครับ อือหือ น้ำซุปร้านคุณลุงนะครับ อร่อย เสียดายไม่มีพริกน้ำปลานะครับ ถ้ามีนี่แจ่มกว่านี้เลยนะครับ อืม รสชาติดีนะครับ ก็ว่าน่าจะกินแค่สองห่อนะครับ ห่อที่สามไม่น่าจะไหวนะครับ อืม อร่อยครับ กินน้ำซุปแล้ว <coughs> คิดถึงเล้งต้มแซ่บนะครับ อยากกินนะครับ ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ เป็นอาหารโปรดอีกหนึ่งอย่างนะครับ ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะครับ สดร้อนๆนี่อร่อยเลยนะครับ แซ่บมากนะครับ มื้อนี้ก็อร่อยไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ อร่อยไปอีกแบบนะครับ แต่ก็ยังเหลือห่อหนึ่งนะครับ เอาไว้กินตอนเช้านะครับ รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวกินเยอะไม่ดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนบ่นนะครับ เอาละครับ ยังไงก็ทานจบกันไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กับข้าวกระเพราห่อละ ยี่สิบ บาทนะครับ มื้อนี้ก็อิ่ม สองห่อนี้อิ่มมากเลยนะครับ เอก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ